นะครับคลิปนี้นะครับก็ยังคงเป็นคลิปที่เราดูที่เนื้อองค์พระนะครับซึ่งหลายคนบอกว่าถ้าไม่รู้เรื่องพิมพ์เลยนะครับแล้วมีแต่กล้อง 10x จะดูยังไงก็ถ้าเป็นเนื้อกลุ่มนี้ครับ ดูธรรมชาติครับเห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับก็คือเป็นเนื้อที่มีความหนึกนะครับแล้วก็เป็นลักษณะผงเกสรนะครับ ที่ผิวนะครับซึ่งพระเนี่ยมีลักษณะผ่านการใช้นะครับผิวสัมผัสต่างๆมีก็จะเห็นธรรมชาติที่สวยงามถามว่าเนื้อแบบนี้ถ้าไม่ผ่านการใช้จะมีลักษณะแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คล้ายๆกันนะครับ คือบางคนก็บอกว่าโหแก่น้ำมันนะครับแต่นี้แบบกากไม่ขีดนะครับ เห็นไหมครับดูผิวด้านหลังนะครับ มีลักษณะผิวสังขยาอยู่นะครับแบบเดียวกันนะครับถ้ายิ่งใช้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ ผิวลักษณะนี้ขาวๆก็คือลักษณะที่เราเรียกว่าแป้งโรยพิมพ์ในธรรมชาตินะครับ สวัสดีครับต้องบอกนะครับว่าพระสมเด็จนะครับในชุดที่เราดูกล้อง 11 เนี่ย นะเป็นชุดกลุ่มที่ดูง่ายนะครับเขาเรียกว่าถ้าเราดูกลุ่มเนื้อหนึ่งที่เรียกว่าเนื้อกลุ่มที่เป็นผงเกสรนะครับมีลักษณะหนึกนุ่มนะบางองค์ใช้เยอะยิ่งฟูหรือกลุ่มที่มีลักษณะแก่น้ำมันตังอิ๋วเนี่ยจะมีธรรมชาติที่ชัดเจนอันนี้นะครับเรียกว่ามีกล้อง 10x เนี่ยก็ดูได้ละเดี๋ยวเราจะค่อยๆดูไปนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเคยชม นะครับอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆในคลิปทั้งหมดของเราเนี่ยนี่พันกว่าแล้วนะครับเรามีการตรวจสอบกระบวนการเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เยอะแยะเลยนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะมาไล่กันใหม่นะครับอาจจะมีการท้าความประวัติต่างๆแล้วก็ลองมาดูว่า พระที่ท่านเห็นในส่วนใหญ่คุณสมบัติตรวจผ่านหมดละทั้งแร่เหล็กก็ดีนะครับทั้งเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ทั้งความถ่วงจำเพาะดีหมด ผ่านหมดนะครับแต่วันนี้เรากลับมาลองดูว่าถ้าเรามีแค่กล้อง 10x เนี่ยนะครับแล้วเราต้องไปเดินดูเนี่ยเราคิดว่าเราเลือกแบบไหนมาเนี่ยนะครับถึงจะ เขาเรียกว่ามีความปลอดภัยหรือดูง่ายที่สุดก็มีลักษณะเนี่ยคลิปที่1 2 3เนี่ยพยายามให้ดูนะครับเดี๋ยวจะปรับเปลี่ยนเนื้อไปเรื่อยๆนะครับด้วยการดูกล้อง 10x ถือว่าเป็นคลิปที่ผ่อนคลายนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีตัวอย่างพระเนี่ยจากหลายๆท่านมาให้ดูอีกนะครับผมก็ค่อยๆไล่ไปทีละเนื้อนะครับเดี๋ยวลองไปชมกันต่อนะครับ ครับอย่างที่บอกครับว่าเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยเป็นธรรมชาติสำหรับคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องพิมพ์พระเลยครับก็ สามารถดูได้นะครับนี่ก็คือเราเห็นได้ว่า เนื้อนะมีลักษณะนุ่มเนี่ยดูตาเปล่านะครับ มวลสารมีเยอะด้วยนะครับลักษณะนี้บางคนก็บอกว่า เป็นลักษณะเนื้อจัดนะแก่น้ำมัน ขาวๆที่เห็นนะครับก็คือจะเป็นกลุ่มแคลเซียมคาร์บอเนตบางคนบอกเรียกเป็น ลักษณะของแคลไซต์นะครับจริงก็คือปูนขาวแหละแล้วเนื้อเห็นไหมครับ ว่าพระนี่มีการยุบขดแยกในเนื้อธรรมชาตินะครับขอบข้างนี่แทบจะมนเลยนะครับ คือพระที่ผ่านการใช้ผ่านการเวลาเนี่ย นะครับต้องมีการใช้นะครับ ก็จะลักษณะนี้ ผิวเนี่ยเราดู มีความหนึกนะครับเหมือนผิวสังขยานะครับ ส่วนพิมพ์พระนี่ดูได้นะครับอย่างนี้ก็คือกลุ่มพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับอันนี้เคยอธิบายไปแล้วนะครับ เนี่ยก็จะมีลักษณะกลุ่มบังคับเนี่ย วันนี้ตรงนี้เฉียงนะครับพูดไปเป็น 200-300 คลิปแล้วนะครับอกผายเกศทะลุซุ้ม คราวนี้พอเรามาดูนะครับดูกล้อง 10x เนี่ยเราก็จะเห็นไหมครับ เนื้อไหมครับยุบขดนะครับ ขาวๆนี่ก็มี นะครับกลุ่มที่เป็น ดินสอนะครับ และเนื้อเนี่ยดูนุ่มเลยไหมครับแต่ผ้านี่แกร่งนะครับกระทบกันเนี่ยเสียงดังกระจกเลยนะครับดังกระเบื้องนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรก็ชัดนะครับ เห็นไหมครับมีเนื้อเก่าผสมเนื้อนี่ดูนุ่มมากนะครับดู ที่เขาบอกว่าแก่น้ำมันตังอิ้วเนี่ยลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ สีออกน้ำตาล เราจะเห็นได้ว่ามีมวลสารอยู่เยอะเลยนะครับเนี่ยเกาะเต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็มีธรรมชาติการยุบขดต่างๆเนี่ยนุ่มมากนะครับนุ่มตา ด้านหลังนี่ยิ่งชัดเลยนะ ผมส่องให้ดูนี่นะครับ นี่ 10x นะครับตา 10x เห็นไหมครับ มีมวลสารต่างๆมากมายบางคนบอกก้นครกหรือเปล่านะครับ มีเนี่ยขาวๆเนี่ยบางทีก็เป็นกลุ่มเนื้อพระสมเด็จเก่านะครับที่ มีหินดำต่างๆนะครับเนี่ยแร่ และนุ่ม ให้ดูเนื้อลักษณะยุบขดนะครับเนี่ยสวยงามนะครับ ขอบข้างดูขอบข้าง รอยตัดนี่แทบไม่เจอแล้วเพราะมนหมดแล้วนะครับเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นแบบผ้าที่แบบ เก่าใช้นะไม่ใช่เก่าเก็บนะครับ บางคนก็ชอบแนวนี้ เห็นไหมครับ นี่คือธรรมชาติของการยุบขดของเนื้อนะครับ แล้วก็มีลักษณะร่องรอยของ สิ่งที่เรียกว่า แคลเซียมคาร์บอเนตจากปูนเนี่ยเข้ามาปูนขาวที่อยู่ภายในเนื้อเนี่ยออกมาที่ผิวเนี่ยพระซุ้มกอกำแพงเพชร นะครับกลุ่มแร่เหล็กดำเนี่ยมีนะครับ เห็นไหมแล้วดูลักษณะเนื้อครับเนี่ยยุบขดแยกนะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ ผมให้ดู เห็นไหมครับ ถามว่าแกร่งไหมนะครับถ้ากระทบกันเองนะครับกับพระ เห็นไหมฟังเสียงนะครับ นะครับก็คือพระมีความแกร่งไม่ได้นุ่มนะครับถ้าเป็นพระยุคใหม่ทำที่เป็นผงเกสรเนี่ย นะครับเสียงจะไม่ได้กระทบกัน นะครับเหมือน กระจกเหมือนกระเบื้องนะครับแต่อันนี้ก็คือเสียงเนี่ยคือใช่นะครับแต่ผมไม่ทราบว่าออกไปในคลิปจะยิ่งชัดหรือเปล่านะครับนี่นะครับ ถ้าจับจะรู้ว่าพระแกร่งนะครับอันนี้คือกลุ่มที่เป็นผงเกสรที่เป็นหนึกนุ่มจะเป็นอย่างนี้ครับก็คือดูอย่างนี้ดูนุ่มตาดูน่าจะดูพระน่าจะเนื้อแบบนุ่มนุ่มนะครับ แต่จริงๆแล้วพระแกร่งมากนะครับ เนี่ย นี่อีกธรรมชาติหนึ่งนะครับที่ให้ดูเลยนะครับเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับนี่ บริเวณที่อยู่ตรงกลางกล้องนะครับ เนี่ยเป็นลักษณะเหมือนเนื้อพระสมเด็จเก่านะที่ นะครับเอามาผสมอยู่ด้วยนะครับเนี่ย แต่ว่าผิวเนี่ยจะไม่มีความกระด้างและจะเงาหมดแล้วนะครับเนี่ย มาดูนะครับรอยยุบขดแยกเนี่ยเป็นธรรมชาติมาก ดูเนี่ยนะครับดูแล้วดูเหมือนน่าจะไม่แกร่ง แต่ผ้านี่แกร่งนะครับผ้านี่แกร่ง แล้วก็ ลักษณะอื่นนะครับ อย่างแม่เหล็กแรงสูงนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะพาลมเข้ามาเลยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ดูตาเปล่าก็ได้นี่เป็นอีกหนึ่ง เนื้อนะครับที่อยากให้ทุกท่านได้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับไปเนื้อที่มีลักษณะ ปูนแกร่งก็มีนะครับที่สามารถดูกล้อง 10x เนี่ยดูได้นะค่อยๆติดตามไปนะครับ อย่างที่ดูไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่พูดถึงเรื่องการดูเนื้อพระด้วยกล้อง 10x นะครับอันนี้มีความหลากหลายแล้วผมจะให้ดูไปทีละเนื้อทีละเนื้อทีละเนื้อนะครับเนื้อนี้ก็จะมีความแก่น้ำมันหน่อยนะครับที่เขาเรียกกันนะออกไปทางผงเกสร แต่เนื้อเนี่ยจะมีความหนึกนุ่มนะครับเรียกว่า สวยทีเดียวนะครับสวยทีเดียวแล้วก็ที่มันคือเราดูตาเปล่าเราเห็นแล้วอันนี้เป็นธรรมชาติให้ดูนะครับทดสอบอย่างอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ทดสอบนะครับให้ทุกท่านได้ดูแต่ว่าให้ดูเป็นคลิปแบบสบายๆว่าถ้าเจอเนื้อแบบนี้นะแล้วก็หยิบได้นะครับค่อยๆดูไปนะครับมันมีสิ่งที่น่าสนใจอีกเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็อย่างที่บอกครับท่านเดินไปไหนท่านยังพกกล้อง 10x ได้นะกล้องกำลังสูงพกไม่ได้ ครับเพราะฉะนั้นต้องใช้องค์ประกอบและที่สำคัญคือเดี๋ยวเมื่อนะครับเสร็จเนี่ยกลับจากสงกรานต์แล้วเนี่ยนะครับเรามีการเปิดหลับอะไรท่านก็ติดตามดูข่าวนะครับว่ามีอะไรใช้การใช้เนี่ยข้อดีคือมันเป็นการเทสนะครับว่าให้เราไปเลือกพระแบบนี้มาให้มาทดสอบแล้วมันได้พอทำซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรจะเกิดทักษะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับค่อยๆดูไปทีละคลิปครับในเรื่องของการใช้กล้อง 10x ในการดูเนื้อขององค์พระสมเด็จนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ